สุดยอดเลย มีแต่ปลา
นี่ครับสถานที่ หว่านแหครับหลังสงกรานต์เจอกันครับนี่ คุณครับเบิ้งป่าครับเห็นว่าพี่น้องป่าบ่อมิดบอกยังไงเลยครับ
เฮ้ยบ่มีปอดเด้ บ่มีปอด
ปื๊ด
ปลายังวะ
เป็นปลาบึกเด้ก็ปลากระหัวไง
ม่วนกับม่วนเนี่ยฮาเนี่ย
โอ้
ทะยานเนี่ย
ก็หัวเนาะมาจากปลาบึกอ่ะ
เอ้ย จักปลายังมัน เออ อลังการ
สุดยอดเลยครับ ที่ผมยืนถ่ายเบื้องนี่แค่บ่ทันนั่นนะครับเด้อถ้าเบิ่งไปเลยครับว่าปลา หลายปานใดแล้วก็อ้วกอ้วกขึ้น
โอ้เห็นสามสี่ตัวแล้วเด้บักใหญ่
แม่นปลาใหญ่หลาย นี่เป็นแม่น้ำอิงครับผมแม่น้ำอิง จังหวัดเชียงราย ครับเป็นตอไม้ต้นยูคาครับผมมัน
มันอาศัยอยู่ขอนนั่นนี่ปกติ
แม่น
ขอนใหญ่เนาะ
บ่หันบ่หันมันบ่อนเลยตัวนั้นบ่แม่นแต่
เออ
มันเป็นต้นมะยละเอ้ยต้นนี่แหมแต่ต้นมะใหญ่ แถวที่ลงปน
ย่านแล้วมันอยู่ในหันอะไรเนาะ ถามว่าอยู่ในหันมวนเด้น
แม่น
ใหญ่ปะนี่
แม่น
<laughs> เอาระเบิดมาเนาะ
อ่า
ปกติ
ระเบิด
นั่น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 เฮ็ดหยังวะปลาตัวนี้
ปลาเสือบ่
บ่บ่ เห็นหอดหลัง อันนี้ปลาน้อยดอกตัวนั้นเห็นหอดหลัง
อืม คนครับปลาบ่อน เป็นสายเลย
พุ่นน่ะปลาไหมพุ่นน่ะ
คนครับเออบ่อน
<laughs>
สุดยอดเลย
ไหนตัวไหนตัวเพิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวปลาฮู้ ฮู้นะ <laughs> บ่อนเรียก <laughs> ปลาฮู้
เอ้ยขึ้นฟังตื่นแล้วปาตีน่ะ
ฮะ เออติดภูเขาครับ สถานที่โอ้หลังสงกรานต์เจอกันเลยครับนี่ บาดนี้ หว่านแห นะครับนี่ก็ปลาตองไก่ครับเนี่ยบอลขึ้น หลุดใส่สองสามโลครับนี่บอล ตองไก่ แต่แต่พุ่นนะครับเห็นบ่บอลเป็นไส้เลย เออปลา หลายแท้
บ่มีหม้องใดคือเลย
อ่า
มีหม้องเดียวนี่ล่ะ
แล้วน้ำก็บ่ซ้ำเลิกไหม
เออ
มันพอได้อยู่น้ำบ่เลิกทำใดน้ำท่วมประมาณสามเมตรเนาะ
อืม
น้ำอยู่ระยะสามเมตร
อันนั้นประมาณสองโล
อ่าตอนนั้นสองโลเนาะ เอ้ย บ้านพี่น้องปลาไหลสิป่ะครับผม <laughs> บ่อนน้ำฟังก็มีปลา ปุ่นปลาเริ่มขึ้นที่พุ่นคือมีกันเนาะ
เข้ามาหนีมามันตื่น ย่านคนแท้เนาะป่าเนาะ
โอเค อืม
คนไปไสหนีเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับผม